สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูช่องสร้างรายได้จากสิ่งรอบตัวนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของวิธีการดูกางเกงยีนยังไงนะครับ ว่าเป็นของแท้หรือของก๊อปนะครับในนักสะสม กางเกงยีนนะครับเขาจะเล่นกันยังไงเขาดูกันยังไงนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่ากางเกงยีนเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่า จะต้องมีอยู่ ในตู้เสื้อผ้าของใครหลายๆคนนะครับ ซึ่ง ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับในช่วงระยะ10 ปีที่ผ่านมานะครับมีความสนใจในเรื่องกางเกงยีนในตรงนี้มากๆนะครับเพราะเห็นว่า ทุกคนเนี่ยใส่กันแล้วมันดูสวยงามมันดูเท่มันดูแบบ แนววินเทจอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมนะครับก็ไม่ได้มองในเรื่องการนำกางเกงยีนเนี่ยมาใส่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ผมนำมาเพื่อมาสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยนะครับ กางเกงยีนนะครับในแต่ละรูปแบบนะครับมันจะมี ให้ดู หลักๆเลยนะครับก็ดูตัวนี้แล้วกันนะครับที่ชัดเจนนะครับ หนึ่งคือดูเนื้อผ้าก่อนนะครับ เนื้อผ้าเนี่ยจะจับได้เลยรู้เลยนะครับว่ามันจะเป็น ผ้าเนื้อแท้นะครับ ซึ่งหลักการดูนะครับตัวนี้จะเป็นป้ายส้มนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับ เป็น517นะครับ ขาม้าด้วยนะครับขาม้าตัวนี้ ผมเองก็สะสมนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสะสมมา เป็นเกือบ50ตัวนะครับแล้วก็มีการ ขายออกไปนะครับ จากการดู กางเกงยีนนะครับผมจะอธิบายก่อนเลยนะครับหนึ่งนะครับดูจากป้ายตรงนี้นะครับ ว่า นี่นะครับก็คือป้ายตัวนี้เป็น517นะครับ เอวเท่าไหร่ครับความยาวเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะของผมเก่าเก่ามากๆเก่าเก็บมากๆนะครับมันจะไม่ค่อยเห็น ตัวเลขหรืออะไรยังไงนะครับเพราะเกิดจากการที่ ใส่มานานอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกเลยครับว่าเป็น USA ผลิตมาจาก USA นะครับ ซึ่งกระดุมตรงนี้ เราก็สามารถดูได้ว่าเป็นของแท้หรือของก๊อปมานะครับ ตรงนี้นะครับผู้ชมเห็นไหมครับว่า น่าจะไม่เห็นเท่าไหร่ ในนี้มันบอกว่าเป็น เลข 530นะครับ ในนี้นะครับ 530 ซึ่งนี่นะครับมันจะตรงกับ ป้ายตรงนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละตัว ก็มีป้ายแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการดูด้วยนะครับ หรือถามผู้รู้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับว่า Made in USA นะครับ เอวเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่นะครับ จะตรงกับป้ายข้างนอกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าเป็น ดูตรงนี้นะ 530 ผลิตปีอะไร เดือนอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ อีกทั้งนะครับ เราต้องดูนะครับ Levi's แท้จะต้องดูยังไงหนึ่งครับ ดูจากกระเป๋าตรงนี้นะครับ จะเป็นลายปีกนกนะครับ มันจะโค้งมนลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ การตัดเย็บการอะไรนะครับ นี่นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็ จะไม่เหมือนกันนะครับ ดูจากตะเข็บดูจากอะไรนะครับ อันนี้คือตะเข็บคู่นะครับ ไอตัวนี้น่าจะนานอยู่นะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ปี 80 นะครับ ผมได้มา ตัวนี้ก็ เป็นตะเข็บคู่นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับว่าเป็นตะเข็บคู่ เนี่ยนะครับ ซึ่งแต่ละสีแต่ละตัวก็มีความสวย ที่แตกต่างกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ที่ผมสะสมมานะ ไม่ได้มีแค่เกงยีนรีวายอย่างเดียวนะครับ ผมจะมีการสะสมที่ผมชอบก็คือมี Wrangler นะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็น Wrangler ซึ่งผมเชื่อว่าหายาก แล้ว ด้วยนะครับ เป็นลายหินขัดนะครับ ตัวนี้ ผลิตจาก USA เหมือนกันนะครับ ป้ายจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีการบอกเลยนะครับว่าผลิตมาจาก USA ไซส์เท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่มีการเปิดเพจหรืออะไรยังไงนะครับ จะมีแค่ การติดต่อ สำหรับ คนที่สนใจนะครับ ก็ทักมา ทางช่องทางนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวายนะครับ นี่ตัวนี้สีเขียว อันนี้เป็นรีวาย506นะครับ ตัวนี้เป็น Super Black นะครับ ป้ายส้ม ตัวนี้ก็หายากแล้วเหมือนกันครับ มี Super White อย่างตัวนี้นะครับ ซึ่ง ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ รสนิยมของการแต่งตัวของแต่ละคนนะครับ ว่าชอบ แบบไหนอยากจะสะสมแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นก้านดำนะครับ ก็หายากเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีตรงไหนสงสัยนะครับ หรืออยากจะถามผมนะครับ ถาม ผ่านYouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะตอบให้ทุกคนเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่ของผมนะครับ สร้างรายได้ จากสิ่งรอบตัวนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ